สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้ก็จะทำน้ำพริกน้ำปลาหวานนะคะ จะทำน้ำปลาหวานใส่น้ำตาล มะพร้าวนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์แล้วก็ใส่หอมแดงแล้วใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ปลาร้านิดนึงนะคะ ใส่พริกนะคะใส่พริกป่น ใครอยากกินก็มาเด้อ ใส่หอมแดงซอยด้วยนะคะ FC นะคะ ยายจะใส่หอมแดงซอยนะคะ ใส่หอมแดงซอย โอ้โหแซ่บ งานนี้ถ้าใครไม่ได้กินสิเสียใจเด้อพี่น้องเลย งานนี้ใครไม่ได้กินจะเสียดายมาก มากินน้ำกันเด้อ มากินกับยายนะคะใครยังไม่ได้กินก็มาเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะคะตอนนี้ก็พาทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ FC นะคะ ทำน้ำจิ้มก่อนเด้อ ทำน้ำปลาหวาน ใส่หอมแดงซอย เสียงซอยก็ได้ยินบ่พี่น้อง ใส่หอมแดงเยอะมากใส่เยอะก็เผ็ดเยอะ อร่อยแน่ บ่แซ่บมื้อนี้แซ่บมื้อใด หอมแดงซอย แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้าใส่ ผงชูรสนะคะ ใส่พริกโอ้โหใส่เยอะมากเลย จะกินหมดไหมเนี่ย FC จะกินหมดไหมเนี่ย หอมแดงซอยเยอะมากเลยเห็นไหม เยอะ ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า โอ้ยน้ำลายไหลละพี่น้อง ยังไม่ได้กินน้ำลายจะไหลละ ใส่ปลาร้านิดเดียว พอมีรสชาติแล้วก็ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ FC นี่ ผงนัวแล้วแต่ตามใจชอบเด้อผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย มักหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อ เดี๋ยวเราไปกินกันจ้า ขาดไม่ได้คือข้าวคั่ว ข้าวคั่วขาดไม่ได้เลยนะ FC ใส่เยอะๆมันจะได้อร่อย ยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะข้าวคั่ว โอ้ยแซ่บ น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเลย ขาดไม่ได้คือข้าวคั่ว พริกป่น ใส่พริกสดไม่ได้เดี๋ยวยายเผ็ด เป็นไงล่ะ น่ากินไหม เดี๋ยวเราไปกินต่อกัน น้ำปลาหวานมะม่วงเห็นไหมนี่ โอ้ยน้ำลายไหลแล้วพี่น้อง แซ่บ จะพาแซ่บให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ รอกินพร้อมกันนะจ้ากินมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วนะคะ FC ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มากินเด้อค่อยสิกินยังไงวันนี้ ค่อยสิกินทั้งหน่วยแซ่บแซ่บพี่น้องเลยมาเด้อ มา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  น้ำลายไหลแล้ว ดูน้ำพริกน้ำปลาหวานไปทำเมื่อกี้นะคะนี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้ยเบาแล้วก็ แซ่บ น้ำโอ้ยหัว ใส่หอมเยอะๆ โอ้ย ก็ส่งกากีปอกเลย สมเด้ สมแห้งครับ สมครับพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มากินอยู่ใส่กับมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวมาประท่านได้ เพราะว่ามันต้มแห้งมันสิเศร้าก่อน <laughs> รีบคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเร็วๆรัวๆโอ้ยเร็วๆเด้อเลยพี่น้องเด้อน้ำลายเหีย เผ็ดคักเผ็ดแน่ เผ็ดกระดอกกระเดีย เปรี้ยวเด้ อยู่ไหนกันหมด มาเด้อ มาเด้อ หายากหลายมื้ออยู่เด้อ แซ่บ สวัสดีค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บหลาย แซ่บแต่ส้มแฮงแฮงคุณที อะไร ส้มคักส้มแน่ รู้สิหายากหลายมื้ออยู่ มา เอ้ย บักม่วงยังจะส้มคักส้มแน่แท้ ส้มบ่ลืมหูลืมตา ส่ำนี้เฮ็ดจั่งใดเอา เบิ่งแหน่ เม็ดก็บ่มี เบิ่งหอมกว่าแน่ เรื่องแซ่บ แซ่บอยู่ เปรี้ยวบ่เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบเปรียบเทียบไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไร โอ้ย โอ้ย เปรี้ยวลืมหูลืมตาบ่ขึ้น สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มากินนำกันกับยายเด้อ แซ่บ บักม่วงหยังเอิ้นบักม่วงหยังจะส้มคักส้มแน่แท้ เขาเรียกมะม่วงอะไรยายก็ไม่รู้ เปรี้ยวได้ใจจังเลย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็เด้อ FC บ๊ายบาย ลงไลฟ์ก่อนนะนี่